สวัสดีครับ ที่นี่ช่อง DIY bychat ถ้าเรานำแสงสีเสียงมาใช้งานในทางที่เหมาะสม ท่านจะได้ประโยชน์ แถมประหยัดเวลาในการส่งสัญญาณสื่อสารกันครับ ครับผม การต่อกระดิ่งใช้งาน ก็คือการลดการใช้เสียงตะโกนเรียกกันนะครับผม นะครับ เป็นการส่งสัญญาณสัญญาณเตือนกันนะครับ ขอย้ำสถานะแบบว่าสมมุติว่า ที่ผมเห็นนะครับว่า ผมเคยเห็นพนักงานในออฟฟิศเกี่ยวกับตาชั่งนะครับ ตาชั่งรถบรรทุกสินค้าใหญ่ๆนะครับ อย่างเช่นว่าอยู่ที่โรงโม่หินนะครับผมเป็นสิ่งแวดล้อมรอบข้างที่มีเสียงดังมากๆนะครับ ก็จะใช้กริ่งและก็ไฟนะครับผมกริ่งทั้งกริ่งทั้งเสียงทั้งไฟแล้วก็เตือนให้รถบรรทุกขึ้นกิโลนะครับผมหรือว่าลงจากกิโลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการทำงานที่เป็นผู้ช่วยของเรานั่นเองนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเสียงเตือนเข้างานนะครับ พักเบรกหรือว่าเลิกงานนะครับผมนะครับ เสียงเตือนเริ่มเข้าเรียนเลิกเรียนนะครับผม ถ้าสมมุติว่าเป็นพื้นที่กว้างๆนะครับผมก็ควรจะมีกระดิ่งนะครับผม กระดิ่งติดตั้งไว้ให้ทั่วๆของอาคารนั้นๆนะครับผมเพื่อจะได้ยินทั่วๆไปนะครับผม แล้วก็ควรมีการตรวจเช็คเป็นระยะนะครับผมทดสอบว่ากระดิ่งหรือว่าไฟนี่ยังใช้ได้อยู่ไหมนะครับ แต่ว่าควรจะเป็นเสียงเดียวกันนะครับ อย่าให้เกิดการสับสนขณะที่กดกริ่งแล้วมีเสียงกระดิ่งที่ไม่เหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นว่า ตรงนี้เป็นออดนะครับผม อันนี้นี่คือกระดิ่งนะครับผมอันนี้เป็นออดนะครับ อันนี้ผมเอามาลองให้ดูว่าเสียงมันก็จะแตกต่างจากกระดิ่งออกไปอีกนะครับ ผมจะเสียบไฟลองดูนะครับ แล้วผมก็จะแตะนะครับผมมันก็จะดัง แล้วแต่ผู้ผลิตเขาจะให้เป็นเสียงอะไรออกมานะครับผม ค่อยฟังนะครับผมจะแตะแล้วนะ ครับผมนี่เสียงออดตัวนี้ ก็คือว่าเสียงไม่ดังมากนะครับผม เสียงดังไม่มากนะครับ ครับก็จะส่งเสียงส่งสัญญาณเล็กๆน้อยๆ ตัวนี้ผมไม่ได้เอามาต่อเป็นตัวอย่างนะครับเพราะว่า สกรูที่อยู่ตรงนี้ มันหายไปนะครับผมก็เลยไม่ได้เอามาต่อให้รับชมรับฟังกันนะครับ ผมจะใช้สีแดงตัวเดียว ครับผมอุปกรณ์ที่ จะต่อก็มีไม่กี่อย่างนะครับผม เป็นการต่อแบบ ทดลองทดสอบให้ดูให้เข้าใจกัน ง่ายๆนะครับผม ผมก็จะเริ่มต่อจากต้นทางลงมาก่อนนะครับ อันนี้เบรกเกอร์ปิดไว้อยู่นะครับผมยังไม่ได้ on ไฟมานะครับ ทำอะไรก็ ผมจะเน้นความปลอดภัยเป็นหลัก ครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ตรงนี้ผมจะให้ดูวงจรก่อนนะครับ แคปหน้าจอดูก่อนก็ได้นะครับ ครับ ตรงนี้ จะเป็นระบบไฟ 220 โวลต์นะครับ Input 220 โวลต์ AC นะครับ มีสวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับ ก็จะมี control fuse นะครับผม 2 แอมป์หรือ 3 แอมป์ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น circuit breaker นะครับผม ลายก็จะวิ่งลงมา ผ่านลูก circuit หรือว่า control fuse นะครับผม control fuse ก็ตัวนี้ ก็ จะมาสวิตช์ก็จะเป็นถ้าสมมุติว่า มีระฆังวงก็ เราก็ดูแค่นี้นะครับผม เราก็ดูแค่นี้นะอันนี้ที่ผมพ่วงออกมาก็คือว่า กรณี มีกระดิ่งหลายตัวนะครับผมก็เราก็ต้องต่อคล้ายกันแบบนี้ นะครับต่อไปอันนี้ก็นิวตัน นะครับ เราจะมาต่อจริงกันละ นะครับผม อันนี้นี่ผมต่อให้ดูให้เข้าใจเห็นไปเลยนะครับถ้าเกิดว่าต่อจริงก็ จะมีแป้นพลาสติกนะครับรองอุปกรณ์พวกนี้หรือว่าจะเป็นไม้ก็ได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นยึด พุกถ้าเกิดว่าอยู่กับปูนก็เจาะพุก เจาะปูนแล้วก็ใส่พุกพลาสติกแล้วก็เอานี้ยึดเข้าไปนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นขั้วหลอดก็เหมือนกันนะครับผม วิธีการ อธิบายการต่อของผมผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็ไม่เน้นวิชาการมากนะครับผม อยากให้ น้องๆหรือว่าเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆได้เห็นของจริงนะครับผมส่วนการต่อจริงเนี่ย นะครับ ดีไม่ดีน้องๆ ต่อสวยกว่าผมอีก นะครับ <laughs> นี่อันนี้ก็มาเข้าสวิตช์ฝั่งหนึ่งนะครับใช้ NO นะครับผม นะครับกดติดปล่อยดับ หรือว่าถ้าเกิดว่า จะใช้สวิตช์ กดแล้วล็อกการทำงานก็ได้นะครับผมเหมือนสวิตช์ไฟฟ้าเรานี่แหละนะครับ ส่วนอันนี้การต่อแบบนี้ก็คือ การต่อแบบแมนนวลนะครับใช้คนกดถึงจะ ระบบถึงจะทำงานนะครับ ส่วนดวงไฟเนี่ยนะครับ จะเลือกใช้สีแดงสีเหลืองสีอะไรก็ได้นะครับผม ก็อยู่ที่ เราจะเลือกซื้อมาใช้นะครับผม กระดิ่งก็เหมือนกันนะครับกระดิ่งก็ มีทั้งคอย AC ก็มีนะครับคอย DC ก็มีนะครับ ต้องศึกษาก่อนที่จะ ซื้อมาใช้นะครับผมจะได้ไม่ ต้องทำงานซ้ำซ้อน การต่อจริงเนี่ย ก็ต้องมี รางเก็บสายหรือว่า สาย จัดแต่งให้สวยงามกว่านี้นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมต่อให้เข้าใจ อันนี้ก็อีกฝั่งนึงก็เป็น นิวตันไปนะครับ ขยับมานี่นิดนึง ชุดนี้ ครับตรงนี้ เป็นจุดจ้ำ นะครับ ที่มาจากสวิตช์ แล้วก็ไปรวมกระดิ่ง นะครับ แล้วก็ขั้วของหลอดไฟ นะครับ การจ้ำตรงนี้ ก็คือจากกระดิ่ง1เส้น นะครับ มีสีแดงนี้ จากกระดิ่ง1เส้น จากใต้สวิตช์1เส้นนะครับก็เป็น2เส้นแล้ว แล้ว ตรงดวงไฟอีก1ก็เป็น3เส้นเห็นไหมครับเห็นไหมครับเป็นการจ้ำที่ เป็นจุดร่วมนะครับผม ก็จะ บิดจ้ำ นะครับนี่ ก็คือกดสวิตช์แล้วเนี่ยกระดิ่งก็จะดังไฟก็จะติดทำนองนั้นนะครับผม ครับเนี่ยผมก็จะพันเทปไว้ ครับ แล้วอีกเส้นหนึ่งนะครับอีกเส้นหนึ่งของระฆัง ก็มารวมกับหลอดไฟนะครับผมแล้วก็หลอดไฟก็วิ่งไปหา มาเอานิวตันตรงเบรกเกอร์เมนส่งมานะครับผม ผมจะพยายาม สื่อให้ เพื่อนๆหรือว่าน้องๆเข้าใจแบบ ทำได้นะครับผมจะพูดง่ายๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะวิ่ง ไปหา แหล่งจ่าย ครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ครับผมก็จะใส่หลอดไฟสีแดงเข้าไปครับผม ถ้าสมมุติว่า มีกระดิ่ง 2 ถึง 3 ตัวก็ต่อลักษณะนี้เลยนะครับผมเนี่ยต่อตามวงจรนี้เลยนะครับ ครับการต่อใช้งานจริงเนี่ยสายไฟก็จะยาวมาก ไม่สั้นเหมือนแบบนี้นะครับผม ก็เป็นสายอ่อนนะครับผมเป็นสาย ครับก็จะเป็นลักษณะนี้ VKF นะครับ ซึ่งเวลาเรา ไปเดินไปใช้งานแล้วมันสะดวกนะครับผมต่อไฟเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม ต่อไปผมก็จะทดสอบการ ทำงานของกระดิ่งตัวนี้นะครับแล้วก็ไฟสีแดงตัวนี้จะติดนะครับเมื่อผมกดตัวนี้แล้ว ไฟแดงก็จะติดกระดิ่งก็จะดังนะครับผม ผมก็จะออนไฟแล้ว นะครับ สมมุติว่าเราจะเรียกกันนะครับส่งเสียงเรียกหรือว่าจะให้ พักเบรกหรือจะเลิกงานหรือว่าจะลงงานนะครับผมก็จะกด สวิตช์ตัวนี้นะครับผม ผมจะกดแล้วนะครับ คอยฟังเสียงกระดิ่งอันนี้แล้วก็ดวงไฟดวงนี้นะครับผม ดูนะครับ เห็นไหมครับผม ก็จะดังกังวาน ไฟก็จะติดนะครับผมตรงนี้เป็น ตัวช่วยงานของเราอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับผมผมจะกดลองอีกครั้งหนึ่งเพราะผมกดลองหลายครั้งไม่ได้นะครับเดี๋ยว <laughs> คนแถวนี้เขาจะแตกตื่นว่าเกิดอะไรขึ้นที่บ้านผมนะครับผมนะครับ ดูนะครับ ครับผมก็เป็นอันว่า เสร็จสิ้นนะครับผมการต่อกระดิ่ง ถ้าใครสนใจอยาก มีสัญญาณกระดิ่งไว้ใช้งานก็หาซื้อมานะครับแล้วทำการต่อตามที่ผมแนะนำนี้เลยนะครับผม ใช้งานได้ต่อง่ายๆไม่ยุ่งยากครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ทักคอมเมนต์มาได้นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมยินดีจะตอบกลับให้คำแนะนำทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ก่อนใคร กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ วันนี้สวัสดีครับ